กราบสวัสดีพี่น้องปองปายสู่สู่คนกราบสวัสดีพี่น้องฝั่งลาวและฝั่งไทยเด้อพี่น้องบ่ว่าจะเป็นในประเทศและต่างประเทศเนาะที่ก็ให้เกียรติติดตามรับชมคลิปของบอก Got Sawan เลยๆมากะขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ห่างหายไปหลายมื้อหลายวันเนาะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ก็ติดภารกิจพี่น้องบ่ได้คอยลงคลิปเนาะหลายมื้อละ เอามื้อนี้ก็สิมา ลงคลิปพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาอัดคลิปมื้อนี้ก็ กินส้มมะม่วงพี่น้องแซ่บๆนำกันคือเก่า มาพี่น้องมาจังไดก็อย่าลืมพี่น้องฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องของบอก Got Sawan เนาะ มาพี่น้องมา เปรี้ยวปากพี่น้องมื้อนี้เปรี้ยวปากนำกันพี่น้อง มักม่วงเบาพี่น้องมื้อนี้ เฮาได้มักม่วงเบามาหนึ่งกิโลพี่น้องโอ้ เอาพี่น้องมาแซ่บๆกันเลย อืมพี่น้อง แจ่วแจ่วกับแจ่วพี่น้อง แจ่วส้มม่วงม่วงมื้อนี้แซ่บๆเลยพี่น้องมา ประสบสุขคนนะพี่น้อง เอา แจ่วเผ็ดๆเลยพี่น้อง อืม เอาพี่น้องมา แซ่บๆเลยพี่น้อง อยู่ใกล้อยู่ใกล้พี่น้องกินส้มกันเด้อ อืมพี่น้อง คำใหญ่ๆนะพี่น้องเลย เอาพี่น้องมา กินส้มยำเที่ยงไปหน่อย อืมแซ่บๆหน่อย มะม่วงเบาเนี่ยเปรี้ยวครับพี่น้อง เปรี้ยวๆกรอบๆไปหน่อย เปรี้ยวปากเหมือนกันนะพี่น้องเด้อ สมๆเลยมื้อนี้ จัดแบบสมๆมื้อนี้ พี่น้อง พาพี่น้องมาส่งแขวจากบาทเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บเลยพี่น้อง ผมไม่ได้พี่น้องเลย สมคักสมแน่บาดนี้ปาดเถอะ พอได้ที่ง่วงนอนแห้งๆเนี่ยพี่น้องจักคำเนี่ยโอ้โห ตื่นเลยพี่น้องเลย คำใหญ่ๆพี่น้อง นี่ อืม สมคักพี่น้องเอ้ย มันมีอย่างไรพี่น้องไหมพาพี่น้องกินสม สมกับสมคักอีหลี อืมเดี๋ยว อย่างไรกันนะ อืม น้อง คำใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมาสายสมมาเนี่ย อืม สมคักสมแน่พี่น้องเอ้ย ผู้ใดที่กินสมเก่งมากพี่น้องมา อืมสมไหมพี่น้อง เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้มันไม่ยังหลายนะพี่น้อง พาพี่น้องมากินสมพี่น้องสมมะม่วง สมคักขนาด เอา นี่กินได้บ่หลายนะพี่น้อง ได้ก็ฝากพี่น้องกด subscribe กดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของบอก Got Sawan ให้คลิปต่อไปไว้พรคลิปหน้าพี่น้องฝากติดตามมาชมคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้มันจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้อง กราบสวัสดีพี่น้อง